สวัสดีครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆมีกระท้อนนะครับผลไม้มีกระท้อนมีจำปาดะนะครับก็กำเลยติไปนิดเลยนะครับ คนไก่เขาผลไม้แบบของผมก็คือได้ผลจริงนะครับก็ผ่านการทดลองมาหลายปีแล้วนะครับนะก็เพื่อนๆ ก็สมมติว่ามีกระท้อนก็ อ้อได้เลยนะครับคือ ถ้าอ้อด้วยยางนะครับอ้อด้วยยางก็คือยางมันจะยืดจะย้วยจะคาดเร็วนะครับช่วงเรา กำลังเก็บผลผลิตจะเก็บผลผลิตนะครับก็คือลูกพอเริ่มก็คือ ยางมันก็คาดไปแล้วนะครับก็ผมก็ทดลองมาหลายปีแล้วแบบของผมก็มาเลยๆนะครับเตเพลดิตอ้อกระตอนจำปาดะขนุนตะโตอะไรก็คือได้นะครับไม่ต้องปีนต้นไม่ใช่บันไดนะครับทุ่งแก่ในไม่ใช่ปัญหานะครับมาเปิดก้าวมาเลยเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้ก็ บอกเปิ่นตรงๆว่าคือลูกกระท้อน ถึงฤดูกาลพอดียังตันนะครับภายในอาทิตย์นี้ยังตัน